พิธียกเสาโกเต้งศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยเต้าโบเกงเริ่มต้นประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ตประจำปี 2563 เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2563 เวลา 17:09 น.ที่ผ่านมา นายณรงค์ วุ่นซิ้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในพิธียกเสาโกเต้ง ณ ศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยเต้าโบเกง อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต สำหรับพิธียกเสาโกเต้งเป็นพิธีปฏิบัติกันมาทุกปี แสดงถึงการเริ่มต้นของการถือศีลกินผัก ตลอดระยะเวลา 9 วันหลังจากนี้ ซึ่งจะตรงกับวันขึ้น 1 ค่ำถึง 9 ค่ำตามปฏิทินจีนของทุกปี ในปีนี้กำหนดให้มีขึ้นระหว่างวันที่ 16 ถึง 26 ตุลาคม และผู้ที่เข้าร่วมการถือศีลกินผักจะต้องปฏิบัติตามดังนี้ 1. ชำระร่างกายให้สะอาด 2. ทำความสะอาดเครื่องครัวและแยกใช้คนละส่วนกับผู้ที่ไม่ถือศีลกินผัก 3. สวมชุดขาว 4. ประพฤติดีทั้งกาย วาจาและใจ 5. ห้ามบริโภคเนื้อสัตว์ 6. ห้ามมีเพศสัมพันธ์ 7. ห้ามดื่มสุราและของมึนเมา 8. ผู้ที่อยู่ในระหว่างไว้ทุกข์ไม่ควรร่วมงานประเพณีถือศีลกินผัก 9. หญิงมีครรภ์ไม่ควรดูพิธีกรรมใดๆในช่วงประเพณีถือศีลกินผัก และ 10. หญิงมีประจำเดือนไม่ควรเข้าร่วมพิธีกรรม นอกจากนี้ทางศาลเจ้ายังได้จัดให้มีมาตรการหลักในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ภายในศาลเจ้าอีกด้วย